ดูดิเด็กน้ำไม่ได้ประหารนิ้วอะ
สวัสดีครับอยู่ป่า
จะร้องเพลงให้ฟังนะครับหนึ่งเพลง เป็นเพลงของ คาราบาวนะครับภูดิศครับปิ๊กของพ่อป๋อไปไหนหมดครับ เอาปิ๊กมาคืนพ่อป๋อหนึ่งอันแล้ว
ไม่มีให้
โอ้ ยายโองานการไม่ทำ
เราไปเอาพริกไทย
<laughs> คู่นี้สวัสดีค่ะคุณจันทวีใช่ไหม
จริงพอดี เยอะแยะมาก
อุ้ย
ยุ
เลย
<laughs>
จริงๆไม่มีของบางอย่างที่
คู่นี้เขาติดกันมากเลยนะจะบอกให้
ง่วงแล้วเขาอยากไปเอาน้อง
ตกกระปรก
มาฟังก็นั่งฟังเลย นั่งฟังเลย
โบ
ออกนอกไปด้วยได้ด้วยนะ
ปาล์มอะไร
อะไรครับอะไรครับ
ออกนอกไปทำสิ่งประดิษฐ์ได้ด้วยนะ
ไหนสิ่งประดิษฐ์เดี๋ยวเราแล้ววันนี้จะภูดิษจะปล่อยปลาหรือเปล่าจะปล่อยไหมลูก
ไหนอ่ะ นี่คือเด็กไม่สบายนะเนี่ยดูดิ ดูเด็กไม่สบาย
จะไปเที่ยวตลาดกันเปล่า
ดู
ฮะนี่ไงนี่ไง
ตกโลตลกตลกอะไรมีเอ๋พรทิพย์อีอีด้วย
อย่าลากภูดิษเดี๋ยวกระแทกครับเดี๋ยวสีพังครับ
ฉันคุยกับตัวเองเหรอหรือไง คิดถึงพี่แสบเหรอพี่แสบอยู่ข้างๆบ้าน
เพิ่นกับเป็นน้องน้อยเกิดเวหา ไป
ไปไหนคะ น้องเภา ไปไหนคะ
นี่น้องเภาเขาจะต้อง เอาอันนี้ขนมเข้า
ครูพูดว่าอะไรครูบอกว่าเขาไปขอไปสิ่งประดิษฐ์ก่อน สิ่งประดิษฐ์ อ่ะอันนี้มามีใส่เข้าไปให้ อ่ะ แบ่งให้พ่อป๋อด้วยสิ นี่อ่ะ แบ่งให้พ่อป๋อสิ ให้พ่อป๋อ พ่อป๋อพ่อป๋อ ตลกอ่ะ เขามีการ ดูนะดูนะ คู่นี้เขานัวเนียกันทั้งวัน พ่อครับยังไม่ได้เปิดเลยครับ
ป้อนป้อนป้อน
ป้อน พ่อเปิดก่อน มาป้อนป้อน สวัสดีค่ะซูเปอร์ฮีโร่คนเดิม นี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะคะในเพจของเอเอง
อ่า
ใช่ไหม ใครทำให้เราอันนี้เนี่ย
อืม
ป้อนป้อน
ป้อนเลย
ป้อนก่อนป้อนป้อนพ่อ พ่อครับกินเองครับ <laughs> ระวังลูกกินเองครับป้อน <laughs> ยิ้มยิ้ม ป้อนสิคะป้อนพ่อ ป้อนพ่อก่อน ป้อนป้อนป้อนพ่อป๋อ no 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 ไม่ใช่ของเด็กค่ะ
ไงกินเนี่ย
พี่วันใกล้จะเป็นลมแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะถ่ายน้องภูมาให้ดูหน่อยน้องภูไม่ค่อยอยู่กับที่เลยอ่ะน้องภูก็จะอยู่แบบ กำลังทำสิ่งประดิษฐ์อยู่ สวัสดีค่ะคุณเอ็กกับบี <laughs> น้องเปายิ้มยิ้ม ยิ้มเดี๋ยวดูนะเผลอจะเข้าปาก No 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 ให้พ่อของพ่อ อ่ะโอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักที่สุดขอเสียงพี่ภูหน่อยครับ <laughs>
ไหนประดิษฐ์มาสิสิ่งประดิษฐ์มา
ตลกอ่ะ อ่ะโอ้ยหกแล้วพี่ป๋อหก อุ้ยสิ่งประดิษฐ์ของพี่ของหนูเป็นยังไงอะคะลูก ฝากบอกพี่ปอกด้วยนะครับส่งพี่วีไปแล้วเอ้า
นู่น
สิ่งประดิษฐ์
อ่ะ
อ๋อไปไหนคะ
ไม่มีอะไร
นี่หนูกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย ฮะทำอะไรอยู่คะ
จะทำช็อกโกแลตเค้ก
เอาทำช็อกโกแลตเค้กเหรอคะลูกอ๋อ
ใช่ จะกินเจลลี่
อ่ะอยากกินเจลลี่นี่ไงเจลลี่อยู่กล่อง
เนี่ย
เจลลี่อะไรบอกก่อน
แกะให้แกะให้
เจลลี่อะไร
คอลลาเจน
คอลลาเจนของใคร
แกะหน่อย
ของอะไรของใครคะอ่ะให้พี่ป๋อแกะ
ของมามี่
อ่ะนุ้ยอย่าดึงเสื้อหมามีเอาให้พี่ป๋อแกะให้นู่นไง ขอบคุณครับก่อน
คุณคะ
ครูชอบกินคอลลาเจนเจลลี่คอลลาเจนของบอสมาก
ไอ้อันนี้จริงไม่ได้ทุเรียน
อยู่กับใครบ้างคะอยู่เต็มบ้านเลย
นกน้อยเจอ
น้องเภากินไม่ได้น้องเภายังเล็กอยู่
ใช่น้องเภายังกลืนไม่ได้
ในนภามือ
บอกน้องโตเร็วๆนะ
เร็วๆนะ ถ้าตัวเร็วๆได้กินเลยนะ
ค่ะ
ความจริง ส่งสิ่งแนวอันนี้ คือต่อแต่นี้ ตาย
เล่นเพลงเพื่อชีวิตให้ลูกฟัง
มันยา มามี
ค่ะ
ถ้ามันขึ้นมาไปกินอีก
ได้กินได้วันละหนึ่งค่ะ
กินอีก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 
Tomorrow
นกปกโพบินอยู่บนฟ้า
ดูสิ
ใน
พ่อลูกเขาสิ
นิด โอแสงจันทร์ ตื่นจากฝันหันมา แต่มองความจริง ให้คุณทีมได้
โอ้น่ารักจังเลยภาพนี้
มีบางสิ่ง
น่ารักจัง
รอความหวัง ใต้ลมตา
น้องเภา10 เดือนค่ะ
นตะวัน
มินเนี่ยนมินเนี่ยน
เด็กตัวน้อยตาแต้ม ซอยแห่งความหลัง
ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูพี่น้อง
พ วังสาธุชนคนเห็นใจ เกิดกำพร้าไรน้ำนมประทังกาย
ลูกงง ลูกงงกับสิ่งที่พ่อร้อง
โอบไทย จะบอกฉัน
สิ่งประดิษฐ์ของพี่ภู ไปทิ้งขยะครับไปทิ้งขยะพูดิครับกู๊ดบอยเร็วไปทิ้งขยะก่อน
อ้าวแต่ผาจบนี้ไม่ชัดเจนเลย
สบาย
โอ้เสียงดังมาก
สบาย สบาย สบาย
น้องก็ยังวนเวียนอยู่กับคอลลาเจนของมามิ
สบาย
วันนี้พ่อหยุดวันหนึ่งก็ต้องมี quality time กับลูกหน่อย
เมื่อตัวพายของผู้สารูปมอมแมม ท่าทางชายแววว่าก้าวร้าวหยาบคาย
ผู้ดิดไม่เล่นพัดลมนะลูก
ปากร้องทิมซ้ายปากร้องทะยาน ทำภาระประดับไว้เป็นเด็กสลัมไม่มีมวลมิตรที่ชุ่มช่ำไม่มีคนชอรอคอยเอา ใจ
จ๋า ไปไหนอะ
อุ้ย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 
มาเข้ามานี่เลยไกลเกินไปแล้วมานี้ มา
อุ้ยลองนี้เหรอ
ฮัลโหลก่อนฮัลโหลยังไงฮัลโหล ฮัลโหลไงครับ อันนี้ของพี่ภูไม่ใช่ของเรา
เบื่อ
ฮัลโหลก่อน
บน
อ้าปากก่อนอ้าปาก
ฟ้า
ฮัลโหลฮัลโหลยังไง
เป็น
ฮัลโหลฮัลโหลโอฮัลโหล
ตัวฉันนี่ก็น้ำหนึ่งใบ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับได้ไหม
ก็ฟืน
ไหน smile ก่อน smile
โอ้ยผู้เด็ดชอบไป ผู้เด็ดครับ พ่อป๋อสิ่งประดิษฐ์ของผู้เด็ดเลย
ไม่ได้
ไปไหนละ
ไปเล่นกันต้อนเนี่ยป่ะ
ไปเลยข้างนอกปะ ไปขี่รถไหม น้องเภาไปขี่รถไหมคะ นี่ก็ ไม่ได้ไม่ได้กีตาร์ของพ่อค่ะไปเร็วน้องหมูไป <laughs> มีลูกสองนะจะบอกว่า ตลกดี จะง่ายขึ้นไปเล่นไปขี่รถกับพ่อข้างนอกดีกว่าปะไม่เอาหนีขึ้นบันไดปะอึ๊บ เดี๋ยวนะพาไป ทำไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ โอป้าโอป้าไปขี่รถกัน โอป้าไปขี่รถกันนะ บ้านรกมากเลย สมบัติฝากอุ้มน้องแป๊บนึงดิแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอารองเท้าน้องก่อน ก็เดี๋ยวจะให้พามา นอกบ้านนะคะ อ่ะ
นี่ครับ
ครับ
ไปไหนอ่ะ
ไม่ไหว
น้องปูออกไปตรงนู้นสิ
จะบอกว่า
เอาไปสิ แป๊บนึงนะ
พี่
หมุนหมุน
บอกเอารองเท้าน้อง ผู้ดีใส่รองเท้าด้วยครับผู้ดี
ใส่รองเท้าด้วยครับใส่รองเท้าก่อนครับ
ผู้ดีใส่รองเท้าด้วยขอรองเท้าน้องเภา
เลือกเลยครับ
ผู้ดีใส่รองเท้าด้วยครับผม
ให้รองเท้า
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่
อยากเล่น
รองเท้าเป็นปกติ
นี่ นี่
ใช่ค่ะ
ปี๊ด
รองเท้าปกติ
ปี๊ด
วิเต
คุณแม่ทาปากสีสวยขอบคุณค่ะ
อัพเธอ
ไปเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว มานี่ผู้ดิบมานี่แล้ว
ไปเร็ว
ผู้ดิบมานี่ พี่เดช พี่เดชพี่เดชแก่มากแล้วขาไม่ค่อยดีแล้ว
ไหนนะ อยู่ไม่ได้
พี่เด ช
ไม่พัด
ครับ โอ้ย
เอ้ยค่อยๆสิลูก พี่เดชไม่ต้องใส่ถุงเท้าเราใส่แต่รองเท้าก็พอเดี๋ยวพาไปดู
ช่วงนี้ครับตรงนี้เป็นกิ่งนะครับ
ใส่ถุงเท้ารองเท้า ใส่แต่รองเท้าแต่ไม่ต้องใส่ถุงเท้า
ได้ครับตอนนี้หนึ่งครั้งนะครับ
พี่แซบ พี่แซบ พี่ลาบ จ๋า ออกไปข้างนอกมาไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆแต่งหน้า ลิปสีอะไร ลิปสีอะไรไม่รู้มัน พูดไงดีอะใช้ของอะไร อะไรพี่เดชแบบคิดถึงมากเลยไม่เห็นหน้าอย่าเห่าเยอะ นี่คือบริเวณ ที่เดินเล่นแล้วก็ ไปชี้ฉี่ อ๋อวิลล่าไปฉี่เหรอคะลูก ไป
อ่าเออ
พี่ภูอ่ะ พี่ภูอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับ
พี่ภูมาแล้ว มา ไปเล่นกัน แดดร้อนหรือเปล่าข้างนอกอ่ะ จะขี่จักรยานไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
น้องพาวอะครับมา เฮ้ย โอ้โอ้ สิ่งประดิษฐ์ของหนู นี่เด็กป่วยใช่ไหม ดู งอน ทำของตกแล้วงอน ดู ภูดิไปไหนลูก ไปไหน
ไม่มีใครเลย
ดูสิงอน
เสียไปแล้ว
ดูสิเนี่ยเด็ก งอนสงสารเป็นไรลูก เป็นไรครับ
เสียไปแล้ว
ไม่เสียสิหนูว่าแค่หล่นลงมามันหล่นจากที่สูงเท่านั้นเอง มันก็เลยหล่นหนูก็หยิบใส่เหมือนเดิมหนูก็เข็นมามีช่วยไหมคะ เอาไหมคะ เอาแล้วพ่อไปไหนแล้วพ่อบอกพ่อจะพาลูกออกมาข้างนอกแล้วพ่อหายไปไหนอะ ไปไหนละ ทำอะไรอะ
เป็นเล่นไหมคะ
อ่ะทำอะไรต่อ
จะกดด้วย
อ่ะสกูตเตอร์อ่ะสกูตเตอร์ไปเล่นอย่างเดียวได้ไหมล่ะ
ของ
อ่ะ สกูตเตอร์อยากเล่นอย่างเดียวสิ อ่ะปะสกูตเตอร์
ไม่ ไป
ใส่สกูตเตอร์อ่ะมีสกูตเตอร์เอาไว้เข็นน่ะเนาะ
ไม่
ทำยังไงอ่ะ
อีกกลับด้าน
อ๋อ
ผิดด้าน
อ๋อ
เอานี่ไป เกี่ยว
อย่างนี้เหรอ
นี่
โอเค
เอา
สกูตเตอร์มีเขามีเอาไว้ทำแบบนี้เหรอลูก
ใบพัด
แอะ
อยากเล่นด้วย
อยากเล่นเหรอหนูนั่งอะไรดีอ่ะไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยพี่วันไปไหน
เรา
อ๋อ
อ๋อบับเบิ้ลบี
ไปอย่าไปตากแดดนะลูก
ที่นี่กีตาร์ประดิษฐ์
อะไร
ไปไหน
พูดดีๆสิคะลูก
ที่นี่กีตาร์ประดิษฐ์มันหายไป
ไม่หายเดี๋ยวมันไม่หยิบให้เดี๋ยวมันไม่หยิบให้อยู่ในนี้แหละเฮ้ยแมลงสาบอันนี้ของจริงนะภูดิตไม่ใช่ของปลอม เมื่อเช้าเขามาฉีดปลวกแน่เลยอ่ะ
ปีเตอร์
ไปไหนลูกมานี่ อ๋อ มาเผามาหามามิ อืม เขาอยากนั่งรถไหมคะ นั่งคันไหนดีเอาคันเล็กก็ได้สมบัติออกให้หน่อยลูก ตรงนู้นมันไปได้ไหมอะตรง
ต้องยกไป
มันแต่มันจะเข็นไม่ได้ใช่ไหมมันจะไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่จะเล่นได้แค่ตรงนั้นตรงนี้จะกว้างกว่า
อ่ะ อ่ะ โอ้ยยุงอ่ะ
อ่า
ไป
ครับ
ต้อง
อึ๊บ
ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม
ครับ
อ่ะติดด้วยติดตรงนี้ด้วย
ติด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  belt ครับติด belt ปึ๊บ
แล้วมันมีแบบเลื่อนไปเองไหมอ่ะ
ต้องเหยียบครับขาน้องเภายังไม่ถึงครับ
มันต้องเหยียบเหรอมันมีแบบไม่ต้องเหยียบไหมแบบรีโมทไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละ
ปึ๊บเปิดปึ๊บ
ได้ป่ะอ่ะแบตหมดเราต้องสตาร์ทก่อน แบตหมดเหรอ
นี่ครับเนี่ย
ไม่แปลว่าหมดอะดิ
แต่ไฟยังติดนะครับ
รอ
ไฟยังติด
แล้วอันนี้ล่ะ ทำไมมันไม่ได้เลยอ่ะ อ้าวเออมันก็เป็น ต้องเหยียบเปล่า มันมีแบบเป็น automatic ด้วยนะ อ๋อนี่ไง
ไปหาที่ดีเจอแล้วไปหาที่ดีเจอแล้ว
อืม
เขาเรียกว่าปิ๊กค่ะ
ครับ
ไม่ไปอ่ะ
ไม่ไป
ชาร์จไม่เข้าป่ะ ทำไงอ่ะ
แต่ไฟมาแต่มันไม่ไป
เอองงอ่ะ เสียเหรอ
ไปไม่ได้ ไม่ใช่ตอนนี้
น้องพาวหน้าเหมือนคุณแม่จริงถูกตู้ถูกต้มถูกต้ม
ไปอีกตรง
ไม่ติดทั้งสองอันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ๊ะทำไมอ่ะ ยุงลูกยุงกัดหนู ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะพังอ่ะ ทำไงดีอ่ะ พังอ่ะ
ไม่ติดครับ <laughs> แต่ไฟมีนะครับ
พังเหรอ
แต่ไม่ติด
ฮะ มันไม่ไป หรอใส่โดนน้ำแน่เลยอ่ะ
มันเหมือนรถไม่ได้วิ่งมากกว่า
หรอ จ๋า ไปก่อนนะ แบตไม่พอค่ะอ๋อ เป็นไปได้นะผมเพิ่งชาร์จเองนะ
ชาร์จทั้งวันแล้ว
อ๋อชาร์จทั้งวันใส่ต้องเอาไปซ่อมอ่ะ
เดี๋ยวต้องให้เขามาดูไง
โอเค bye bye นะเราเจอกันใหม่นะคะอย่ามาไลฟ์กันใหม่ <laughs> อารมณ์เสียอารมณ์เสีย bye bye นะคะ